สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกนะคะ ในวิชา Grammar นะคะ บทเรียนออนไลน์ Easy Grammar by Kru Lee ค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน ไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ค่ะ topic ของเราคือ reported speech นะคะ reported speech เอ๋จากชื่อหัวข้อเนี่ย แปลออกไหมเอ่ยอ่าจากชื่อหัวข้อแปลออกไหมคะ มาดูค่ะคำว่า report อันนี้คำนี้เด็กๆ น่าจะรู้จัก R E P O R T report แปลว่าอะไรคะ ภาษาไทย แปลว่า รายงาน ใช่ไหมคะ รายงาน ส่วนคำว่า speech ล่ะคะ ไม่ใช่ speed นะ คนละคำ อันนั้นมันเป็น S P E E D อันนี้แปลว่าความเร็ว ตอนนี้เราพูดถึงตัวนี้ลงท้ายด้วย C H speech อันนี้แปลว่าอะไรคะ พูดนั่นเอง อ่า แปลว่าพูดนะคะ อ่า เป็นการพูดรายงาน พูดแบบไหนด้วย เป็นเรื่องที่เติม ed นะคะ เป็นเรื่องที่มันผ่านไปแล้ว เกิดขึ้นไปแล้ว หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ไปดูต่อกันเลยนะคะ ว่า reported speech เนี่ยใช้ยังไงนะคะ Reported speech is used to report what someone said นั่นไง เห็นไหม มาละคำว่า reported speech is used to แปลว่าอะไรคะ ถูกใช้ ใช่ไหมคะ ในการ report รายงาน what someone said ว่าใครบางคนพูดว่าอะไร ใช่ไหมคะ ก็คือการเอาคำพูดของเขามาพูด เอามาเล่า เอามาบอกต่ออะไรประมาณนี้นะคะอ้าวมาดูอย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ผู้หญิงคนนี้เมาส์มอยค่ะ พูดว่า I like Peter หุยฉันชอบปีเตอร์น่ะอ้าวอ่าแล้วคุณคุณคนนี้นะคะอ่าก็บอกว่า she said she like you อ่าเธอพูดว่า เธอชอบคุณนะ โอ้โห ถึงขั้นตาตะลึง ตาตะลึง โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะคะว่าใช้ยังไง แต่ก่อนอื่นเรามาดู objective นะคะ จุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้นะคะ คืออะไร จุดประสงค์ในการเรียนวันนี้ก็คือ learn how to use reported speech correctly นะคะ เรียนรู้นะคะวิธีการใช้ reported speech ให้มันถูกต้อง โอเค เอออ่ามีตัวอย่างด้วยนะคะ คุณแม่บอกว่า grandmother said she baked a cake for you โอ้โห คุณย่าใช่ไหมคะ บอกนะคะว่าคุณย่าจะทำเค้กให้คุณให้หนูอ่าให้ลูกนะจ๊ะอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค เรามารู้จัก reported speech กันนะคะ เขาบอกว่า there are two ways of relating what a person has said นะคะ เขาบอกว่ามีสองทางนะคะ ในการที่จะใช้ reported speech นะคะ เอ๊ะสองทางคืออะไร อ่ะ ไปดูทีละทางแล้วกัน ทางที่หนึ่งค่ะ เรียกว่า direct speech direct speech Direct speech is the exact words someone said. We use quotation marks in direct speech. Example, he said I wait for you อ่าเขาบอกว่า direct speech นะคะ ก็เป็นคำพูดโดยตรงจากผู้พูดเอง ใช่ไหมคะ โดยมีเครื่องหมายคำพูดด้วยอ่าเอ๊ะ แล้วมันจะยังไงต่อไปอ่าแล้วอีกอันหนึ่งคืออะไรนะคะ อันที่หนึ่งก็คืออ่าเดี๋ยวก่อน อันที่หนึ่งนะคะ อันที่หนึ่งก็คือเป็นประโยคที่ผู้พูดพูดเองนะคะ ก็ใช้แทนตัวเองว่า I เห็นไหมเออ มันดูค่อยๆต่างกันทีละนิดนะคะ อ่า ปกตินะคะ เวลาเราพูดแทนตัวเองเราก็ใช้ I ใช่ไหมแสดงว่าถ้าเป็น I ขึ้นมาแบบนี้เป็น direct speech ก็หมายความว่าอ่าผู้พูดเป็นคนพูดเองนะคะอ่าลองดูอีกอันหนึ่งนะคะ เรียกว่า indirect speech. Indirect speech is the exact meaning of what someone said, but not the exact words. อ่า example, he said that he would wait for me. อ่านะคะ อันนี้ indirect speech เป็นแบบที่สองใช่ไหมคะอ่าที่เขาบอกว่า two way เมื่อกี้ใช่ไหมคะ two ways อ่าก็บอกว่า indirect speech ก็คือเอาคำพูดของคนอื่นมาพูด เอามาเล่า เอามาบอกนะคะ ก็เปลี่ยนไป เห็นไหมคะอ่าเป็นคำว่า said that นะคะ แล้วก็เปลี่ยน I เมื่อกี้มาเป็น he เพราะว่าคนที่พูดเป็นผู้ชายอะไรประมาณนี้ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยแล้วกันเนาะ เอาละค่ะ มายกตัวอย่างให้ดูใกล้ๆนะคะ reported speech ใช่ไหมคะ ประโยคที่ผู้พูดพูดเองก็เป็น he said I have lost my umbrella อ่าเขาพูดว่าอะไรคะ อ่าเขาพูดเองใช่ไหมคะ มีเครื่องหมายคอมมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ มี quotation marks ด้วยใช่ไหมคะ อ่า เป็นเครื่องหมายคำพูดกำกับไว้ว่าเขาพูดว่าอย่างนี้นะ อ่า เขาพูด ฉันทำร่มหายใช่ไหมคะ อ่า พอมาเป็น indirect speech เพื่อที่จะไปเราจะไปเล่าให้คนอื่นฟังว่า เฮ้ย เนี่ย แต่คนนี้ทำร่มหาย เราก็ต้องเปลี่ยนคำพูดนิดนึงโดยการหนึ่งเอาคอมมาออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยน quotation mark นะคะ มาเป็นคำว่า that เห็นไหมมีลูกศรชี้ลงมาตืดตืดตืดเห็นไหมคะ โอเค และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเปลี่ยนจากประธานที่เป็นตัวของเขาเองกลายมาเป็น he เพราะว่าคนที่พูดเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ แล้วก็เปลี่ยน tense ด้วย อันนี้เป็น tense อะไรคะ อันนี้เป็น tense อะไรคะ subject บวก verb to have ตามด้วย verb ช่องที่ สาม present perfect present perfect ก็ต้องเปลี่ยนเป็นอ่า tense ที่แก่ลงไปอีกนะคะ ก็คือ past perfect ก็เปลี่ยนจาก have เป็น had แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ สาม โหยเปลี่ยนหลายอย่างเลยเนาะอ่ะเปลี่ยนอันนี้อีกจาก my umbrella ไอ้ที่เขาบอกว่าเป็นร่มของฉัน เวลาเราเล่าใช่ไหมคะ เราก็ต้องบอกว่าเป็นร่มของเขาก็เปลี่ยน my เป็น his แบบนี้นะคะอ่ะลองอ่านพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม He said that he had lost his umbrella อ่านะคะเขาพูดว่าเขาทำร่มของเขาหาย โอเค เห็นไหมคะ มันก็จะไม่เหมือนกัน เหมือนกับเวลาเราอ่านนิทานใช่ไหมคะ หรือว่าอ่านในหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษเนาะ หรือว่าเป็นนิยายไหมใครอ่านนิยายใช่ไหมคะ ก็จะมีเครื่องหมายคำพูดในในตอนที่เขาพิมพ์เรื่องราวต่างๆ ใช่ไหมคะ อ่ะ คราวนี้มาดูต่อว่าใน reported speech ซึ่งประกอบไปด้วย direct speech กับ indirect speech ใช่ไหมคะอ้าวมาดูค่ะ วันนี้นะคะ เราจะเรียนแค่ สอง แบบนะคะ จากปัจจุบันค่ะ ซึ่งใช้ present simple นะคะ subject บวก verb ช่องที่ หนึ่ง ใช่ไหมคะ เวลาเวลาที่เจ้าของพูดเขาพูดตอนปัจจุบันของเขา แต่เวลาเรามาเล่า เรื่องนั้นเขาทำไปแล้วใช่ไหมเป็นอดีต ก็ต้องใช้เปลี่ยนมาเป็นอะไรฮะ past simple เออ ถูกนะคะ subject บวก verb ช่องที่ สอง นะคะ เมื่อกี้ต้องเปลี่ยนอะไรบ้างอ้าวอ่ามาดูตัวอย่างประโยคก่อนอ่าอ่านพร้อมกัน one two three Mary said I like ice cream อ่านะคะ Mary พูด ฉันชอบไอติมอ่าไอศครีมใช่ไหมคะอ่านี่เป็น present simple ใช่ไหม subject บวก verb ช่องที่ หนึ่ง ใช่ไหมคะ ตรงนี้เลย verb ช่องที่ หนึ่งอ้าวคราวนี้เราเอาคำพูดของเขามาพูด เอาอะไรออกบ้างเมื่อกี้จำได้ไหมคะหนึ่งเอาคอมมาออก เอาตัดออก เอาใหม่เอาใหม่อ้าวอย่างแรกนะคะ เราเอาคอมมาออกตัดทิ้งไปเลยใช่ไหมคะ อันที่สองเอาอะไรออกนะคะ เครื่องหมายคำพูดเอาออกไปด้วย เปลี่ยนเป็นคำว่า that ถูกต้องนะคะ เปลี่ยนเป็นคำว่า that เปลี่ยนอะไรอีก เปลี่ยนประธาน เพราะใครเป็นคนพูดคะ Mary พูด เปลี่ยน verb ช่องที่หนึ่งให้เป็น verb ช่องที่สองเป็น verb ที่แก่ขึ้นนะคะอ่าจากปัจจุบันเวลาเอามาเล่าเราก็ต้องเล่าเป็นอดีตใช่ไหมคะ กลายเป็นประโยคที่อ่านว่า Mary said that she liked ice cream อ่าอันนี้เป็น tense แรกนะคะ เปลี่ยนจากปัจจุบันเห็นไหมคะ เปลี่ยนจากปัจจุบันมาเป็นอดีต โอเค อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ วันนี้เราเรียนแค่สอง tense อ่ะ เปลี่ยนนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาเล่าเรื่องอดีต ก็ต้องเป็นอดีตกว่า past simple มันเป็นอดีตอยู่แล้วใช่ไหม subject บวก verb ช่องที่ สอง แต่อดีตกว่า past simple ก็คือ past perfect ก็ต้องใช้ subject บวก had ตามด้วย verb ช่องที่ สาม ในการที่เราจะใช้ reported speech ใช่ไหมคะ อ่า ตัวอย่างเช่น อะไรเอ่ย อ่า อ่านพร้อมกันค่ะ Tom said I bought a new red car นะคะ ทอมพูดว่าอะไรฮะ ทอมพูดว่า ฉันซื้อรถคันใหม่สีแดงมาเนาะ เออ ใช่ไหมคะ เอาอะไรออกบ้างหนึ่ง คอมมาเปลี่ยนเป็น indirect speech เอาคอมมาออก เอาอะไรออกอีก เอาเครื่องหมายคำพูดออก ใช่ไหมคะ เปลี่ยนเครื่องหมายคำพูดมาเป็นคำว่า that จริง ๆ แล้วใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ถ้าเรายังไม่เก่งเราใส่ไว้ก่อน เราจะได้สังเกตเห็นว่ามันเป็น indirect speech นะคะอ่ามาค่ะ ทอมเป็นผู้ชายใช่ไหมตอนที่เขาพูดเขาพูดฉัน แต่ตอนที่เราเอามาเล่าก็ต้องเปลี่ยนเป็น he นะคะ แล้วก็ตามกฎถ้าเป็นเรื่องอดีตก็ต้องเป็นอดีตกว่า ก็เปลี่ยนจาก past simple มาเป็น past perfect ถูกต้อง อ่าอ่านรวมกันเป็น one two three Tom said that he had bought a new red car แค่นี้เอง ไม่น่าจะยากใช่ไหมคะ อ่า มาดูต่อสิอ่า มีตัวอย่างให้ดู เมื่อกี้ เมื่อกี้เราพูดไปแล้วใช่ไหมคะ อ่า ผู้หญิงคนนี้บอกว่า I like Peter แบบว่าแหมฉันชอบปีเตอร์นะจ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย อ้าว พอเพื่อนรู้เพื่อนก็เอาไปบอกปีเตอร์เลย โห คนนี้นะ คนนี้เป็นชื่อปีเตอร์ใช่ไหมคะ บอกว่า she said she like you อ่า นี่นี่เธอ เนี่ย ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาบอกเขาชอบเธอแน่ เออ นะคะ ก็จะได้รู้ว่ามันเป็นคำพูดของคนอื่นใช่ไหมคะ เราเอามาเล่าให้เขาฟัง อ่ะ ลองดูตัวอย่างต่อไปดูสิ อ่า อย่างอันนี้นะคะ เมื่อกี้นี่ก็พูดถึงเนาะ ก็เป็นอะไรคะ Grandmother said she bake a cake for you โอ้ ลูกจ๊ะ คุณย่าบอกว่า คุณย่าทำเค้กให้ลูกนะโอ้ดีใจเลยเนาะเซอร์ไพรส์อ่ามาอีกตัวอย่างหนึ่งโอ้โห หน้า หน้าชีสองคนเมาส์มอยมากเลย Jeffy says she doesn't have new dress for the party โอ้โห เพื่อนก็เมาส์ต่อเลย โอ้เหรอ Jeff said that she didn't have new dress for the party โอ้ เจฟพูดว่า เธอไม่มีชุดใหม่ไปงานปาร์ตี้เหรอ แหม ช่างเมาส์มอย แกมีการเอาคำพูดของคนอื่นเขามาพูด เอามาเล่าให้ฟัง เอามาบอกต่อใช่ไหมคะ อ้าว ลองดูอีกอันหนึ่งสิ Jenny said my friend gave her a bar of chocolate from New Zealand อ่า อันนี้ก็บอกว่า เจนนี่นะ บอกว่าเพื่อนของฉันเนี่ยนะ เออ อะไรนะ เอาช็อกโกแลตมาให้นะคะ ช็อกโกแลตมาจากนิวซีแลนด์ด้วย โอ้โห ฟังดูแล้วน่ากินเนาะ อ้าว คราวนี้ผู้หญิงคนนี้ก็เอาไปเล่าต่อว่า Oh really Jenny said that her friend had given her a bar of chocolate from New Zealand เออ ประมาณนี้ใช่ไหมคะ ก็เปลี่ยนแค่นั้นเอง เปลี่ยนจาก present simple เป็น past simple เปลี่ยน past simple ให้เป็น past ที่ไอเป็น tense ที่แก่กว่าก็คือ past perfect ใช่ไหมคะ โอเค สั้นๆนะ วันนี้ง่ายๆนะคะ เราเพราะแต่จริงๆแล้วเรื่องนี้มันจะอีกยาวหนึ่งนะ แต่ว่าเอาเป็นบทสั้นๆไปก่อน อ่ะ summary ค่ะ มาสรุปกันสิว่าสรุปแล้วว่าวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรไปนะคะอ่าเราเรียนเรื่องอะไรไปคะ Reported speech ซึ่งประกอบด้วย สอง อย่าง สอง ส่วนใช่ไหมคะส่วนที่ หนึ่ง เป็นส่วนที่ประธานพูดเองใช่ไหมคะส่วนที่ สอง ก็คือการเอาคำพูดของคนอื่นมาพูดใช่ไหมคะอ่ะลองอ่านไปพร้อมกันดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม Direct speech is the exact words someone said. We use quotation marks in direct speech. อ่ะแตกต่างกันตรงที่ว่ามีเครื่องหมายคำพูด แต่พอมาเป็น indirect speech อ่านพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม Indirect speech is the exact meaning of what someone said but not the exact words อ่านะคะก็คือการมีความหมายว่าเอาคำพูดของคนอื่นเขามาพูดนั่นเองใช่ไหมคะเอาละค่ะ ก็ต่อไปเป็นหน้าที่ของเด็กๆแล้วเนาะ Let's do exercise มี สิบ ข้อนะคะ สั้นๆ โอ้ย สั้นหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะนะลองดูสักข้อที่ หนึ่ง ใช่ไหมคะ อ่าครูลีก็มีประโยคมาให้นะคะ ประโยคที่เป็น direct speech เด็กๆก็ลองหา indirect speech ดูนะ ว่ามันเป็น indirect speech แบบไหน ใช่ไหมคะ อ่า ก็ต้องดูจากอะไรคะ tense นั่นเองนะคะ ดูว่ามันเป็น present simple หรือเปล่า ถ้ามันเป็น present simple ทำไงคะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็น past simple แล้วก็ตัดเครื่องหมายเครื่องหมายออกอะไรประมาณนั้น อ่า แต่ถ้าสมมติประโยคที่ให้มาเป็น past simple เด็กๆ ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะ past perfect เห็นไหมคะ subject บวก had ตามด้วย verb ช่องที่ สาม ค่ะ ก็หวังว่าบทเรียนนี้นะคะก็คงจะไม่ยากเกินไปนะคะสำหรับเด็กๆ ก็ยังไงตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ